สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ Unrivaled นะฮะ Unrivaled เป็นผู้เล่น Zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ อยู่ในลีก Grand Master นะครับผม ฟังดีๆนะฮะ Grand Master นะครับ แต่ไม่รู้ว่าของเซิร์ฟเวอร์ไหนนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณพิงกี้นะฮะ พิงกี้ คุณพิงกี้นะฮะ ชื่อเป็นสีชมพูแต่ว่าตัวนี่เล่นเป็น Terran สีน้ำเงิน <coughs> อยู่ในลีก Master นะครับ แมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ Grand Master เจอกับ Master นะครับ มันก็จะเดือดๆหน่อยนะฮะ ลีกแบบสูงสุดเจอกับลีกที่รองลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอเคอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Dynasty LE นะ ไม่ค่อยได้ cast map นี้เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมนะ ผู้เล่นไม่ค่อยเล่นกันนะ อ่ะ ฝั่งสีแดงนะครับทำการขยาย base 2นะจุดนี้ก่อนเลยนะครับ โดยการมาสร้าง hatchery ตรงนี้นะฮะ ที่แร่ทองนะครับ อาจจะได้เก็บแล้วก็จะได้แร่เยอะขึ้นนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นบ่อแก๊สเขียวธรรมดานะ แต่ถ้าคุณมาฝั่งนี้มันจะเป็นบ่อแก๊สม่วงนะ มันจะได้แก๊สเยอะกว่านะ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วนี่คุณควรที่จะมาขยายตรงนี้นะ แต่ว่า ลักษณะของ map คือมันบังคับให้คุณเลือกไงว่าคุณจะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะนี่ แต่ว่าถ้ามาฝั่งนี้มันก็จะอันตรายหน่อยนะ ตรงที่มันกันยากนะครับ เพราะคุณจะต้องอ้อมมาอย่างนี้นะครับนี่ นะครับประมาณนี้นะครับโอเค อ่ะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ barrack เสร็จแล้วต่อเป็น factory อย่างรวดเร็วเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มักที่จะมาลง base 2ฝั่งนี้กันมากกว่านะ ฝั่งแก๊สเขียวนะ นั่นแหละครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะ เก็บแร่มาก้อนหนึ่ง มารอเลยนะฮะ โอเค ลง base 2แล้วนะครับผม คือแร่สีทองเนี่ย อย่างที่เคยพูดไปนะ มันได้เยอะกว่าสีเขียวนะ ตรงที่เก็บมาทีนึงมันได้ทั้งหมด 7 หน่วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นแร่ฟ้าเนี่ยมันก็จะได้แค่ 5 หน่วยนะ นะครับผมตามนี้นะ และตรงนี้ฝั่งสี โอ้ เดี๋ยวนะ สีแดงคุณลง base 3ต่อเลยนะครับ หลังจาก spawning pool แล้วเหรอ โอ้โห เสียตังค์เยอะอยู่นะเนี่ย ต้องยอมเสี่ยง ต้องยอมแลกนะ ถ้าจะเล่นสายนี้นะครับ โอเค แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ barrack สร้าง reactor อยู่นะครับ ยังไม่มี unit ต่อสู้ออกไปเลยนะ ปกติ barrack เสร็จแล้วเนี่ยเขามักจะสร้าง Reaper ออกไปก่อนนะ แต่เขาไม่สร้าง Reaper นะ เขาต่อเป็น reactor ก่อนนะครับ เพื่อจะสลับนะฮะ นี่ factory ลงมาต่อกับ reactor แทนนะฮะ ส่วนตรงนี้ barrack ก็ย้ายมา ลงณจุดนี้นะครับ เพื่อ สร้าง tech lab นะฮะ โอเค น่าจะสร้าง tech lab ต่อไว้เพื่อ <coughs> อัปเกรดให้ Marine นะ ซึ่งเขาจะเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะ ฝั่งสีแดงนะ speedling กำลังมานะครับ โอเค queen ผุดออกมาได้แล้วนะฮะ ทำการสร้าง queen เพิ่มเติมนะครับ queen นี่ควรที่จะมีเยอะๆนะฮะในช่วงแรกสักประมาณ 4-5 ตัวนะ เค base 3เสร็จแล้วนะฮะณจุดนี้นะครับ ของฝั่งสีแดงส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงเอ่ย มีการยก barracks ขึ้นนะฮะ มาตรงนี้ทำอะไรครับเนี่ย อย่าบอกนะครับว่ามาสร้าง add-on เพิ่ม ไม่รู้ รู้แต่ว่า Tech Lab ตรงนี้ เงียบเลยนะ อ๋อ น่าจะสร้าง อ๋อ ไม่ใช่เหรอ Factory นึกว่าจะเอา Factory มาต่อเลยนะ ไม่นะฮะ เขากดเป็น Hellion มาก่อนนะ ตอนนี้มาแล้ว 2 คันนะ แล้วตรงนี้ก็ส่งออกไปโจมตีแล้วนะครับ 3 คัน โอ้โห เดินโดน queen หน้าหลังโดนแซนด์วิชขนาดนี้ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ ไม่มีทางหนีแล้วครับ ต้องมาเผาโดรนเล่นแล้วนะฮะจังหวะนี้ ก็ตูมไปนะฮะ ว้าว โอเค แต่ว่าทางที่ดีนี่ควรขยายคลิปให้มันต่อกันนะ แล้วก็ มีเสียงรถวิ่งแถวบ้าน ถ้ามันดังจนเข้าไมค์ก็ขออภัยนะฮะ อันนี้ห้ามไม่ได้จริงๆ โอเค ว่าไงครับฝั่งสีแดงตรงนี้ อุ้ยลงสปอร์3ที่เลยเหรอฮะ แสดงว่าเขา scout เจอ Starport เหรอ ไม่มีนี่ แล้วเอาแล้วลงสปอร์ทำไมครับ เหมือนลงเผื่อไว้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะ คือ ถ้าคุณมาเก็บแร่ทองตรงเนี้ย ตัวเก็บแร่ของคุณนี่มีความเสี่ยงที่จะโดนทำลายจากฝั่งนี้นะ นี่ไง อย่างที่เห็นเลยนะ Hellion เข้ามาเผาแล้วนะครับ โอ้โห แล้ว queen ก็ทำหน้าที่แบบสุดชีวิตเลยนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็หันไปยิง queen อย่างเดียวเลยนะฮะ โอเค queen ก็ทุยเรียนผ่านกัน queen ออกไปแล้วครับ เหลือโดรน โอ้โห ฝั่งสีแดงนี่คือโดน harassment บ่อยอยู่นะ ในช่วงต้นเกมนี้นะ ส่วนสีน้ำเงินนี่ก็เก็บแร่สบายใจนะครับผม <laughs> ตรงนี้ว่าไงฮะ เจอ queen ตัวเดิมนะครับ โดนเผาย่างสดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่รอด ไม่เป็นตอตะโกนะ เหลือแต่เป็นเถ้าถ่าน <laughs> ล่องลอยสู่ ชั้นบรรยากาศ โอ้โห ใช้คำแบบยิ่งใหญ่มาก อ่ะ แล้วก็เข้ามาที่ base นี้อีกรอบนึงนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ จับแปลงร่างเป็น Hellbat เลยนะครับผม จังหวะนี้เจอ zergling ยังไงก็ต้อง Hellbat แล้วครับ Hellbat เนี่ยมันจะโจมตีเป็น area damage รูปกรวยบริเวณด้านหน้ามันนะฮะ ซึ่งต่างจาก Hellion ที่มันเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็ต้องดึงคนงานหนีออกแบบสุดชีวิตนะครับ queen มาเจอกับ Hellbat ตรงนี้เผายังไงครับไม่ตายนะโอ้โห อย่างเดือดเลยครับ ฝั่งสีแดงเขาจะแก้ยังไงฮะ มีแต่ zergling นะฮะจังหวะนี้ ส่งมาก็โดนเผาตายง่ายๆอยู่แล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็กันได้นะ เออไม่ใช่สีเหลือง Hellion อยู่2คัน โอเค น่าจะกันได้อยู่แหละ แต่ว่าโดรนนี่ตายไปหลายตัวเลยนะ โอ้แล้วมีอัปเกรด Blue Flame ด้วยนะ ไฟฟ้านะฮะ นี่คือที่มาของคำว่ารถไฟฟ้านะฮะ ไม่ใช่นะครับ พูดเล่นพูดเล่น เป็นไฟสีฟ้า damage จะเยอะขึ้นนะครับ เวลายิงพวก unit ประเภท light นะฮะ แต่ว่าถ้ายิงแบบ Queen หรือว่าสิ่งก่อสร้างนี่ก็ damage เข้าเท่าเดิมนะ มีมาเติมอีกนะครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเน้นไปที่ Hellion เยอะมากเลยนะในช่วงต้นเกมนี้ เพื่อ harassment นะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นการบังคับให้ฝั่งสีแดงแบบต้องสู้ อย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกดออกเกมนะ แต่ดูเหมือนฝั่งสีแดงเขาจะกันได้ตลอดเลยนะ ไม่ยอมกดออกสักทีนะ มี Zergling เข้ามานะครับ โดนเผาตายเรียบร้อยนะ Hellion ก็ตายไปเรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ ในนาทีที่ 6 นี้นะฮะ ว้าว ตรงนี้มี Overlord ลอย scout อยู่นะ แต่ตรงนี้ว่าไงฮะ base 3ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ เพิ่งจะมานะฮะ แล้วก็ส่ง Hellion มาอีกนะครับผม มีการอัปเกรด อ้าว ขึ้นบวก1โจมตีระยะไกล โอ้ Hydralisk Den มาแล้วนะฮะ ว่ายังไงครับ Hydra ยังไม่มานะเนี่ย จริงๆ Hydra นี่เป็น unit ประเภท light นะฮะ มันจริงๆมันแพ้ทางตัว Hellion Hellbat นะ แต่ว่ามันสามารถที่จะมาสู้กับพวก Hellion Hellbat ได้อยู่แล้วนะ Hydra เพราะว่ามัน DPS มันก็เยอะอยู่แล้วนะ นั่นแหละฮะ แต่ว่า base นี้นี่ไม่ cancel ด้วยนะครับ โอ้โห แตกต่อหน้าต่อตาเลยนะ เสียตังค์ไปฟรีๆ300นะ ส่วนตรงนี้ Hellion ตรงนี้ก็เข้าอีกนะ เหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วครับ เข้าไม่ได้แล้วฮะ เข้าไปโดน Queen ยิงนะเนี่ย ก็เลยต้องมานะจุดนี้แทนนะ ฝูงนี้ว่าไงครับ โดน Queen รุมถึงอยู่นะ แตกเรียบร้อย Queen transfuse ให้กันนะ ก็คือการ heal นั่นแหละ โอ้โห บึ้ม Queen โดนเผาไปหนึ่ง แล้วตรงนี้ไว้ฮะ ตัวสุดท้าย แลกกันไม่แลกนะฮะ Hellbat เลือดเหลือ3โอ้โห แตกบึ้มเรียบร้อยครับ ไม่น่าลงมาเลยนะฮะ อ่ะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินฮะ หลังจากนั้นก็ขึ้นอัปเกรดบวก2โอ้โห อย่างไวเลยนะ ให้กับพวกจักรกลนะฮะ ยานเกราะทั้งหลาย แสดงว่าเขาเล่น mech นะ Barracks นี่มีไว้เพื่อเปิด tech เฉยๆนะเล่น mech ชัดเจนมากครับ Hellion แบบเยอะๆเลยนะ โอ้โห สงคราม Hellion นะ สงครามไฟนะ <laughs> ส่วนตรงนี้ base 4นะครับ ของฝั่งสีแดงกำลังมานะ โอ้โห ฝั่งสีแดงรู้สึกว่าแทบจะเก็บแร่ไม่ได้เลยนะ เอ้า ไฟไหม้ไปด้วยนะ ต้นไม้ต้นนี้ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ เป็นฉากเฉยๆนะ แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีแดงบอกไม่ไหวแล้วนะ ต้องสร้าง Spire Crawler แล้วนะ จังหวะนี้ ยังไงฮะ ยังไง โอเค Hellion ออกแล้วนะฮะ เก็บแร่ต่อได้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็เจอ Queen อีกฝูงหนึ่งนะฮะ แต่วิ่งผ่านไปยังไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้นนะครับ มาที่ base นี้นะครับ มาเผาตัวเก็บแร่ต่อนะฮะ ตรงนี้โอ้โห มีการอัปเกรดเพิ่ม speed ให้ไซโคลนด้วยนะฮะกำลังมานะ แล้วก็มีออกทอมานะครับ โอ้โห เป็น Thor skin นี้ด้วยนะ อะไรนะ อุโมจันปะถ้าจำไม่ผิด เล่นทอเลยเหรอครับ ผมว่ามันแปลกๆนะ เป็นตัวที่เอาไว้แทงก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามี Siege Tank มาด้วยเนี่ยจะดีมากนะฮะ หรือไม่ก็ไซโคลน แต่ไซโคลนน่าจะรอให้อัปเกรดเสร็จก่อนนะ ผมจำชื่อ skill เอ้ยจำชื่ออัปเกรดมันไม่ได้ ไต้ฝุ่น engine มั้ง <laughs> โอเค เข้ามาที่ base นี้อีกแล้วนะ คุณพิงกี้นี่ก็ ดูเดือดมากเลยนะ ในการ harassment นะครับผม ไม่ยอมหยุดสักทีนะฮะ ก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ คุณต้องป่วนศัตรูเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะฟาร์ม แล้วก็ คุณก็จะแพ้นะประมาณนั้น เนี่ยครับเกม RTS การตัดกำลังทรัพย์นี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ แต่ต้องเข้าให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โห แตกหมดอีกแล้วนะ โอเค ว่าไงฮะฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้มีทออยู่ 3 ตัวแล้วก็ Siege Tank มาแล้วนะฮะ ในที่สุดนะครับ ว่าแต่ไซโคลนมาหรือยัง ยังไม่มานะฮะ อัปเกรดยังไม่เสร็จเลยกำลังจะเสร็จนะฮะ โอเค แล้วแร่ตรงนี้คุณไม่เก็บหน่อยเหรอครับ เก็บแร่ทองฮึทำไมอ้อมมาส่งไกลจัง โอเค ตรงนี้ แร่หมด แต่ว่าลง supply กันไว้นะฮะ อ๋อ น่าจะสร้างเสร็จตรงตอนที่มันเก็บตรงตอนที่มันออกมาฝั่งนี้พอดีเนาะ มันก็เลยเข้าไม่ได้นะ แต่ตรงนี้ไว้ครับ ทอเปลี่ยนไปใช้ปืนใหญ่บนหลังตัวเองนะ ทำ damage <coughs> ให้กับเป้าหมายภาคอากาศได้แรงขึ้น แต่ว่าโจมตีเป็น single target นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝั่ง สีแดงเขาไม่ได้เล่นนะฮะ เขาไม่ได้เล่นภาคอากาศนะครับ เขาเล่นแต่ทางบกนะเนี่ย Hydra แล้วก็โอ้โห Siege Tank กลางตรงไหนครับ โอ้โห กว่าจะได้กลางก็พังไปแล้ว1คันนะ Hydra มันออกไปแล้วนะจังหวะนี้ มา heal เพิ่มเติมแล้วว่าไงฮะ Hellion Hellbat ส่งไปโอเค ถอยกลับมา สแกนดูเลยนะ กดสแกนอีกทีนึงก็จะดีนะครับ เคลียร์ creep นะฮะ โอเค ยังไงครับ จังหวะนี้ Hydra โอ้โห ฝูงใหญ่ส่ง Hellbat เข้าไปเผาก่อนนะ จังหวะนี้ Hellbat แตกหมดนะ ไม่ได้นะครับ มี SCV มาซ่อมก็ยังดีนะ เยี่ยมมาก Hellbat เนี่ยสามารถใช้ SCV หรือไม่ก็ Medivac ในการ heal ได้นะ แต่ตรงนี้เอาไว้ครับ ฝั่งสีน้ำเงินเจอแซนด์วิช โอ้โห ทอแตกนะฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วแนวหลังมี Siege Tank อยู่ด้วยนะ 4 คัน ไม่รอดนะครับ แตกหมดนะฮะ มีมาเติมเติมไม่ทันแล้วครับ จริงๆ สีน้ำเงินเนี่ยต้องถอยกลับแล้วนะฮะ กลางเลยครับ เรียบร้อยครับ หายนะฮะ จังหวะนี้ อย่างเดือดเลยนะฮะ อย่างเดือด มีกด Hydra มาเพิ่มอีก 7 ตัวนะฮะ เกราะบวก2นะครับ ฝั่งสีแดงกำลังมานะฮะ ว้าว ตรงนี้ว่าอย่างไร เก็บแก๊สอย่างสบายใจนะฮะ ว่าไงครับ Tech Lab เพิ่มเติม โอ้ เดี๋ยวนะ ต่อ Tech Lab หมดเลยนะ ออกแต่ Siege Tank นะครับ แต่คุณไม่ออกไซโคลนมานะครับ แล้วคุณจะอัปเกรดให้ไซโคลนทำไมครับเนี่ย เคบวก3กำลังมานะครับ จากฝั่งสีน้ำเงินนะ ตรงนี้ ร็อก อย่างเดือด ยิงระเบิดตุ้มเปิดทางแล้วตรงนี้ว่าไงครับอุ้ย Hellion เข้าไปแตกนะ Hellion เปล่าวะใช่ใช่ <laughs> ตรงนี้ฝั่งสีแดงเขาประชิดแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วนะฮะเข้ามาที่ฐานทองด้วยนะฮะโอ้โหแล้ว Zergling ไหลเข้าไปแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะมีรูนะครับ มันไหลเข้าไปได้นะฮะเรียบร้อยครับสีน้ำเงินไม่ไหวนะฮะต้องยกขึ้นแล้วฮะณจังหวะนี้ โอ้โหเป็นกองทัพสุดคลาสสิกเลยนะฮะเนี่ย Zergling กับ Hydra นะฮะอย่างกลับมา นึกว่าหลุดมาจากเกมภาคแรกนะฮะ แต่ว่าเข้ามาขนาดนี้ในฝั่งสีน้ำเงินน่าจะกันไม่อยู่แล้วนะครับเรียบร้อยครับบึ้มไปแล้วนะ โอ้โหมี Siege Tank อยู่บนบ้านแล้วยังไงครับฝั่งสีแดงบอกว่าไม่กลัวนะฮะ มาขนาดนี้แล้วถอยไม่ได้แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับแตกหมดนะฮะ ว้าวแล้วตรงนี้ว่าไงฮะกะจะเข้ามาณจุดนี้อีกก็โดนไปอีกนะ Siege Tank มาเพิ่มเติมกลางเลยครับเรียบร้อยแตกไปนะ ระยะยิงมันถึงไหนถึงนี่นะฮะ Siege Tank ถึง Hydra เลยนะ โอ้โห จังหวะนี้ K Production ค่อยๆหายไปทีละหลังสองหลังนะ อย่างเดือดนะครับ Hellion มาแล้วครับคุณยิง Hellion บึ้มไปแล้วนะเรียบร้อย ทีแล้วตรงนี้ว่ายังไงมายิง Siege Tank ฐานใหญ่ต้องยกแล้วนะฮะเอาคนงานหนีตายมาตรงนี้เอ้ยไม่ใช่หนีตายสิเอามาจิ้มโอ้โห ยังสู้อยู่นะฝั่งสีน้ำเงิน ไม่ยอมแพ้นะครับผม ไม่แน่ว่าฝั่งสีน้ำเงินคุณพิงกี้เนี่ยถ้าหากว่าชนะแมตช์นี้เนี่ยอาจจะขึ้น Grandmaster ได้เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นเกมลง rank กันหรือเปล่าเด้ <laughs> ตรงนี้ไหมครับสีแดงเข้ามาอีกรอบนะครับผม ส่ง Siege Tank นำหน้าไปก่อนนะไปแทะ SCV นะ แตกนะครับแต่ตรงนี้ Siege Tank ก็ตามไปนะครับ Hellbat ออกมาเพิ่มเติมนะฮะ ไล่เผาเลยครับผมจังหวะนี้บึ้มเรียบร้อย และตรงนี้ยังไงต่อนะครับ มาเติมนะฝั่งสีแดงโอ้โหผลิตปุ๊บเดี๋ยวนะคุณ set waypoint ไว้เลยเหรอครับ โอ้โห Zergling มาเติมอีก2ตัวฝั่งสีน้ำเงินแย่แล้วนะครับมี Corruptor มาอีกนะครับฝั่งสีแดงโอ้โหแล้วมาพ่น Caustic Spray ใส่ฐานใหญ่ตรงนี้โอเคมายิงนะครับมายิงฐานนี้แทนนะครับ ไม่ได้นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินจังหวะนี้นี่คือคงจะทำได้แค่การยื้อนะฮะ แต่ว่าเจอไปขนาดนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่ไหวอะดูจากสายตาแล้วนะ production ไม่พอนะช้าเกินไปเรียบร้อยครับผม ก็ต้องกดยอมแพ้ไปนะชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Unrivaled ฝั่งสีแดงนะฮะ ยังสามารถป้องกันตำแหน่งของตัวเองไว้ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ